สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมห่างหายจากการไลฟ์สดการถ่ายวิดีโอไปหลายวันนะครับผมมัวแต่จัดร้านทำร้านนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับผม เข้าที่เข้าทางแล้วแล้วก็จะทยอยนำสินค้านะครับ สวยๆใหม่ๆนะครับผมที่ยัง เอ่อไม่ค่อยมีวางจำหน่ายที่ไหนนะครับ เอามาขายที่ร้านนะครับผม อย่างเช่นใบนี้นะครับผมใบนี้มีมาใบเดียวนะครับผมตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นตู้เสื้อผ้าเหมือนตู้เสื้อผ้าทั่วไปนะครับผมแต่ว่าใบนี้พิเศษตรงที่เขาเป็นไม้มะค่านะครับผมเป็นตู้เสื้อผ้าไม้มะค่าล้วนทั้งใบนะครับผมยาวสองเมตร ความยาวนะครับสองเมตรนะครับผม เนี่ยครับความยาวมานี้สองเมตร และสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับและก็ ความลึกแบบนี้นะครับผมหกสิบสี่เซนติเมตรนะครับผม นี่ครับตัวนี้ใบใหญ่มากนะครับยาวสองเมตรที่พิเศษสุดตัวนี้เขาถอดได้สามท่อนนะครับผมมีท่อนนี้ท่อนหนึ่งท่อนนี้ท่อนหนึ่งแล้วก็ด้านริมท่อนหนึ่งครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเอาขึ้นชั้นสองชั้นสามนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมด้านนี้ใบนี้สวยพิเศษยังไงโอ้โหด้านข้างนะครับด้านข้างแบบนี้นะครับเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับผมเป็นไม้มะค่าโมงทั้งตัวเลยนะครับผม เนี่ยเป็นไม้แผ่นเดียวและก็ประตูหน้านะครับผมประตูหน้าทั้งหมดก็จะเป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ครับ สวยมากตัวนี้ตัวจริงสวยมากนะครับผมสวยมาก นี่ครับดูด้านข้างนะครับผมด้านข้างเป็นไม้แผ่นเดียวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นไม้แผ่นเดียวใหญ่ๆแบบนี้เลยและก็มีสี่ลิ้นชักนะครับหกลิ้นชักครับไม่ใช่สี่ครับเอ่อแล้วก็มีหกลิ้นชักนะครับผมมีหกลิ้นชักเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในนะครับผมด้านในแน่เปิดมาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีชั้นด้านบนนะครับผม มีชั้นด้านบนมีราวแขวนผ้านะครับและด้านล่างก็มีราวสำหรับแตกตากผ้านะครับผม มีราวตากผ้านะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ่าเรามาเปิดดูด้านในกันนะครับผมด้านในเปิดแล้วนะครับผม ก็ขวามือและตรงกลางนะครับก็เป็นราวตากผ้านะครับสวยๆแบบนี้แหละครับแล้วก็มีด้านซ้ายกับด้านขวาจะมีชั้นวางของนะครับผม นี่ครับเป็นชั้นวางของตรงนี้นะครับผมนี่นี่วางของได้แล้วข้างล่างก็พับกางเกงได้นะครับมีหกลิ้นชักนะครับผมเป็นไม้มะค่าโมงล้วนทั้งตัวเลยนะครับผมพวกราวผ้าพวกคานพวกอะไรนี่ใช่หมดเลยนะครับผมเป็นไม้มะค่าทั้งตัวเลยนะครับแล้วไม้สวยมากนะครับไม่มีย้อมไม่มีแต่งสีเลยนะครับผมสีสวยใสธรรมชาติเดิมๆเลยนะครับผม นี่ครับไม้สวยมากนะครับผม นี่โอ้โห สวยจริงครับสวยจริงใบนี้ ใบนี้สนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ใบนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาก็ค่อนข้าง สูงนะครับผม จะว่าสูงก็ไม่สูงนะครับจะว่าถูกก็ไม่ถูกจะว่าแพงก็ไม่แพงนะครับสำหรับไม้มะค่าที่ไม่ค่อยจะมีขายนะครับผม ก็ต้องบอกง่ายๆว่ารุ่นนี้บางทีมีตังหาซื้อไม่ได้นะครับผมเอาอย่างนี้ดีกว่าพูดกันแบบนี้ดีกว่ามีตังบางทีหาซื้อไม่ได้นะครับสมมุติถ้าผมขายหลังนี้ไปแล้วลูกค้าจะมาหาซื้ออีกก็หาซื้อไม่ได้นะครับผมผมก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือแพงนะครับ นี่ครับ โดยความชอบส่วนตัวนะครับชอบมากใบนี้โดนมากเลยครับผมไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยและเป็นขาทึบนะครับ นี่นี่นี่ไม่ต้องกลัวซ้ำแบบใครนะครับและที่สำคัญเขาถอดได้นะครับผมถอดได้ผ่าครึ่งได้เป็นสามท่อนนะครับโอ้โหสุดยอด สวยมากจริงครับสำหรับท่านที่สนอกสนใจนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด สอง แปด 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 หนึ่งนะครับผมมาที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมครับสวัสดีครับผม